ตรงๆมาเดินจตุจักรครับทุกคน มาซื้อหนังสือพิมพ์นะครับ ไม่ได้เอานกมาขายนะครับ นี่ นี่แมวอันนี้จะปลานะครับ นี่จิ้งหรีด จิ้งหรีด นี่ใบหูกวาง ทุกคน
กล่องหนึ่งนะ มันสวยแค่กล่อง
<laughs> นี่ปลาสวยงามครับทุกคน นี่ครับเต่า วันนี้ตรงๆพามาดูเต่า อืม อืมแล้วปิด แล้วปิดแล้วปิดแล้วปิดอุ้ยตัวนั้นเสียงดัง ลูกมันเหรอ ไหนดู หาไม่เจอร้องอยู่นู่น อู้นู่น อุ้ยลูกป้อน มีสองตัวอยู่นู่น อ่า นู่น นู่นอยู่นู่นเสียงดังกินข้าวโพดอยู่นู่น ไป สวนจตุจักรครับวันนี้ มาซื้อหนังสือพิมพ์ครับมันออกมาไม่ได้หรอกลูก ข้างบน ออกไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ในตู้ปลาไงลูกไม่ต้องกลัว <laughs> นั่งดูปลา แล้วมันจะกินข้าวหิวเหยื่อ นี่ป๊าป๊าเหน่งเคยเคยเลี้ยงนะ ปลาไหลครับทุกคนดูสิ อุ้ยมันเป็นแผลนี่นะตรงตรงลูก
แผล
เนี่ยมันเป็นแผล
แผล
อืมเห็นไหม มันเป็นแผลอ่ะอืมมันกัดกันแน่เลย มันเป็นแผลอ่ะอ่า
มันตัดแผล
เนี่ยดูสิ เหมือนมันไม่สบายอ่ะ ดูสิ อู้ดูข้างบน สวยงามมากเลย
มันเป็นแผล
เนี่ย เห็นไหมแผล อืม ดูเอออย่าไปจับอย่าไปจับขยับลงมาอีกลูกขยับลงมา ขยับลงมา นี่นะคะหนังสือพิมพ์ ที่เราใช้ ปูรองถาดขี้นก ปึกหนึ่งมันก็จะประมาณหนาประมาณเท่านี้ ขึ้นราคามา โอ้สิบกิโลอ่ะ น่าจะสิบกิโลขึ้นราคามาจากเมื่อก่อนร้อยแปดสิบตอนนี้สองร้อยเจ็ดสิบบาท อันนี้ นี่ ซื้อมาเผื่อเขาใช้หนังสือพิมพ์ใหม่ ขึ้นทุกอย่าง
ไม่จ่ายตัวตา
เดี๋ยวคลิปต่อไปเรา เอานกไปขายกันครับคุณผู้ชม
ไม่จ่ายตัวตา
ขอบคุณทุกคนมากค่ะที่ติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะ